สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะดูคลิปดูวิดีโอดูข่าวดูอะไรต่างๆนะครับ ก็ ดูเมนูด้านล่างนะฮะเมนูด้านล่างนะครับเราจะคลิกมาตรงที่ตำแหน่งวิดีโอนะฮะตำแหน่งวิดีโอ นะครับเพื่อที่จะดูคลิปต่างๆนะครับการดูคลิปต่างๆก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ นะฮะเลื่อนขวาเลื่อนเลื่อนแถบด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องหลายเรื่องเลยนะฮะ ดูเรื่องดวงก็ได้นะครับลองดูเรื่องดวงอย่างนี้นะครับหรือจะดูในเรื่องของสัตว์เลี้ยง นะครับ ดูสัตว์เลี้ยงนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราคลิกเข้าไปนะครับ อลองคลิกดูนะฮะ คลิปบนเลยนะครับ
เย้ วันนี้น้องแมวที่ท้องอยู่ณสตูดิโอของเราคลอดลูกแล้ว
เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีในแถบวงกลมตรงนี้นะครับก็จะ
น่ารักมากๆเลยเราก็เลยรีบเอาลูกแมวทุกตัวมาดูแล
มีแถบ เคลื่อน
แต่ว่าวันที่สามแม่แมวหนีวิ่งออกไปจากห้องทำให้ลูกแมวไม่มีน้ำนมกิน
เช่นเดียวกัน นะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆ
อาจจะเสียชีวิตได้เลย เราเลยต้องวางแผนจับแม่แมวกัน จะทุลักทุเลขนาดไหน ไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีข่าวดีฮะทุกคนนะครับ
รอจนกว่าแถบนั้นจะวิ่งครบ มาหนึ่งรอบ นะครับ
คือข่าวร้ายเมื่อวันก่อนเนาะพี่ก๊อตเนาะที่แมวพี่ก๊อต
เมื่อครบหนึ่งรอบแล้ว
เอ
เสียชีวิต
นะครับ
า
ก็จะบอกให้รับเหรียญนะฮะเราก็คลิกรับ
พี่เมย์พี่เมย์อย่า
เหมือน
เหรียญ
แซว
บูลลี่เลย
นะครับ อ่าตรงนี้ได้สี่เหรียญเองนะครับ
ไม่ได้บูลลี่ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยอาร์
อ่าก็ดูต่อไปนะครับดูต่อไป
ไอ พี แมวพี่ก๊อตไปชื่อมิมี่
คลิกสามารถที่จะดู
น้องมิมี่นะครับผมแล้วตอนที่เราเดินกลับมาถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ย
คลิปวิดีโอต่อได้นะครับแถบวงกลมก็จะมีแถบเคลื่อนที่
มีแมวหน้าสตูดิโอเราอ่ะท้องอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเขาคลอดแล้วครับทุกคนวันนี้
นะครับ
คุณไปทำอะไรมา
ก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
เป็นแมวตัวใหม่ของพี่กัด
นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนดูนะฮะ เลื่อนดู อื่นๆได้นะครับ
อันนี้น้องต้นอ้อยหรือผู้จัดการผมเขาไปถ่ายคลิปมาเป็นขอทานหนึ่งวันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรารอจนให้ครบ หนึ่งรอบ นะครับ
ดูสภาพมาเดี๋ยวจะพาต้นอ้อยแล้วก็พาพี่เมย์ไปดูแมวเกิดมาตะกี้เห็นประมาณสี่ชีวิตนี่คือศาสตราจารย์มกนาพิตะ
ครบรอบแล้วนะครับก็จะบอกว่าให้รับเหรียญนะฮะเราก็กดรับเหรียญนะครับเมื่อกดแล้วเราก็กดออกไปเพื่อที่จะไปดูคลิปต่อนะครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยนะพี่ตะ แมวอยู่ใสแล้วล่ะนะพี่
หรืออาจจะไปดูเรื่องอื่นๆนะครับ ไปเลื่อนแถบเมนูด้านบนนะครับ
ฮะ อ๋ออ๋อล้างน้ำแข็ง
อ๋อ
ดูเรื่องอื่นๆได้ดูหนังซีรีส์ก็ได้นะครับมีหนังซีรีส์
อ๋อที่ต้องเอาเอาแอบมา
นะครับดูเรื่องอะไรครับ ผู้บ่าวไทยบ้านกลับมาแล้ว ลองคลิกดูนะครับ
ผู้บ่าวไทยบ้านกลับมาแล้ว กลับมาให้หายคิดฮอด มาคราวนี้มีความสนุกมาฝากกันเพียบตามแบบ
หรือจะดูอื่นๆนะครับดูรายการข่าว ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ
ก่อนจะอ่านข่าวนี้เนี่ยนึกถึงพี่
ครับก็ เลื่อนไปนะฮะแล้วแต่ที่ท่านอยากจะดู
ขอนไม้กับเรือที่บาวีอ่ะ เออจริงนะนี่ขอนไม้กับเรือจริงๆ
เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ
คือเขาบอกว่า ไปเจอขอนไม้คล้ายๆขอนไม้
มีเยอะแยะนะฮะ แล้วแต่
บางส่วนของเรือ
นะครับต้องการที่จะดู
มันลอยมากระทบเรือของ
อะไรบ้างเหนือธรรมชาติอย่างนี้นะครับ นะเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องของดิจิตัล ดิจิทัลนะครับเรื่องเกมก็มีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศอย่างนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ครับ ก็เมื่อดูคลิปวิดีโอนะครับก็ มีแต้มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นดนตรีนะฮะดนตรีก็จะมีเพลงเพราะๆนะครับ มาให้ฟัง นะครับ สามารถที่จะเปิดฟังเพลงฟังอะไรต่างๆได้นะครับ ครับเมื่อเราดูแล้วนะครับ เราก็จะได้แต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะลองไปดูที่ภารกิจมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ภารกิจตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับจะเห็นว่าด้านขวามือยังเป็นคำว่า go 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 หมดนะครับถ้ามีคำว่า get เนี่ยนะครับแสดงว่าเราสามารถที่จะไปกดเพื่อที่จะรับเหรียญเพิ่มเติมได้ นะครับ ครับท่านก็ลองทำดูนะครับลองลองทำดูนะครับนอกจากจะได้สาระได้ความรู้ได้รู้เกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับอะไรแล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะ รับเป็นเหรียญนะครับเพื่อที่จะ ไป แลกเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม